คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ตัวหญิงเองนะคะ จะมารีวิวการสุ่มเขาเรียกอะไร Mystery Box อันนี้นะจ๊ะว่ามันจะดีหรือเปล่ากิจกรรมนี้ขอเกริ่นเลยนะคะว่า ใครที่มี skin น้อย อย่าเล่นดีกว่า พี่หญิงว่าห้ามเสี่ยงเพราะอะไร เพราะว่ามันจะได้ skin ที่เรายังไม่มี ซึ่ง skin ที่เรายังไม่มีอะระดับมันเยอะมากแบบระดับมันไม่ได้สูงอะเยอะมากอะเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดูว่าเป็นยังไงอะอันนี้เลยนะคะ กล่องของขวัญในของ Silver นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า skin ที่เรายังไม่มีอ่ะมันเยอะมาก ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันจะออกตัวที่เรายังไม่มีซึ่งระดับสูงอ่ะเปอร์เซ็นต์การออกมันน้อยมาก ใครที่จะคุ้มในการเล่นอันนี้อ่ะต้องมี skin แบบเขาเรียกอะไรมี skin ระดับ กลางถึงต่ำอ่ะเยอะประมาณนั้นค่ะ เพื่อปิดช่องโหว่อันนี้ก็จะเป็นของโกลนะ ก็จะเห็นประมาณนี้เลยเนี่ย skin ระดับสูงพี่หญิงยังไม่มีแน่นอนว่ามีแค่ทูเรนอันเดียว และในส่วนของยิบย่อยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย limited เขียว limited เอ้ย limited เขียว limited ส้ม แล้วก็จะมี legend ส้มเนี่ยเยอะมากโอกาสที่มันจะออกพวกนี้นะคะ ทุกคนมีโอกาสสูงกว่าด้านบนอีก ถ้าสมมุติคุณยังไม่มีพวกนี้อ่ะเขาเรียกอะไรskin ระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ระดับต่ำหรอเออก็ระดับ limited นี่แหละประมาณนี้แหละ ultimate เนี่ยถ้าคุณไม่ปิดช่องโหว่พวกนี้นะทุกคนเรามีสิทธิ์ที่จะได้เยอะมากซึ่งมันไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เองนะคะหญิงเองก็จะลองมาสุ่มให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีสิทธิ์ได้ฮีโร่ด้วยนะฮีโร่ที่เรามีแล้วนะคะโอ้ถามว่ามันการันตีให้เราแบบได้มะแบบถ้าสมมติสุ่ม10อันน่ะมันจะการันตีให้เรา1อันก็คือได้แน่นอนของที่เรายังไม่มีซึ่งแน่นอนว่าของที่เรายังไม่มีอ่ะมันมีเยอะมากเนี่ยทุกคนเห็นปะไม่ว่าจะเป็นเซฟอกเซฟิตเอ็กซ์กอกเซนกา limited สีส้ม limited ของ limited เขียวเยอะมาก ถามว่ากิจกรรมนี้ต้องใช้ดวงมะก็ต้องใช้ดวงค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนน่ะสุ่มประมาณแบบ10ครั้งskin น้อยเฮ้ยถ้าสมมติ GM ใจดีเฮ้ยอาจจะได้บัตรฟีนิกซ์เหมือนที่ในกลุ่มนะพี่หญิงก็ไม่ได้เอามาให้ดูนะมันก็มีคนได้จริงๆนั่นแหละถามว่าถ้ามีดวงไหมก็มีดวงเหมือนกันอ่ะมันก็จะมีนะคะโกและก็ silver silver และโกเนี่ยพี่หญิงจะลองเปิดโกไปเลย1อันเห็นไหมน่ารักเอนโซมีละไหนลองเปิดอีกสักรอบแบบแกล้งๆดูอาจจะได้อะไรนะจ๊ะลองเปิด39อันดิเอ้ยโก39อันเนี่ย ถ้าสมมุติเราได้3เขาเรียกอะไรถ้าเราใช้อีปองนะคะ360เราจะเลือกนะคะระหว่างเฮเลแล้วก็อีชาอย่างละตัวซึ่งบางคนก็บอกว่า GM ลืมหรือเปล่านี่ไม่ลืมละมาในกิจกรรมนี้ค่ะในส่วนถ้าเราใช้ไป750ปองนะคะเราก็จะเลือกรับนี่เลยแบบนี้เลยค่ะถ้า1,510เฮ้ย1,050นะคะเราก็จะได้แบบนี้เลยเนี่ย เลือกเอานะคะ ถ้า 1,490 ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ได้เลือกเอาเช่นกัน แต่ถ้าระดับยิ่งสูงขึ้นไปนะคะอ่ะเอ้ยอันนี้กดละ อันนี้กดละ แต่ถ้าระดับสูงขึ้นไปนะคะ 3,000 กว่าเนี่ย ก็จะเป็น skin ที่แบบมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าคุณใช้ 5,990 นี่เลย skin ระดับสูงการันตีได้แน่นอนจ้า ถามว่าคุ้มไหมก็อาจจะคุ้มสำหรับคนดวงดีนะกิจกรรมนี้พี่หญิงว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่า แน่ใจหรือว่าจะใช้ 390 ในการสุ่มครั้งนี้อ่ะจัดไปเลย10กล่องนี่ เห็นยัง เห็นยังโอ้โห ได้ลูกแม่จะร้องไห้ คือตัวพี่หญิงเองอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าลูกตอนนั้นมัน skin นี้ราคาเท่าไหร่ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ว่าที่พี่หญิงอยากได้คือลิเลียนาสีแดงถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้ค่ะ ตามสภาพเลยเนาะเนี่ยหญิงก็จะมาลองเปิดอ่ะ silver หนึ่งครั้งเผื่อเราได้เอาโอเค ได้อันที่มีแล้วไม่เป็นไรค่ะ เรามารับ skin ดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเราใช้ไปแล้ว360 นี่ไงเราก็จะได้มา 1 อันนั่นก็คือเฮเรน มันก็จะสุ่มรับให้เลยนะคะว่าเราจะได้อะไรนะจ๊ะสำหรับใครที่ได้เหรียญทองเยอะๆก็สามารถนำมาแลก skin ตรงนี้ได้เลย 300 เหรียญแลกนาติยา 150 แลกอิชาทูเรนไอร็อกไอรินะคะ ใครที่ใช้คูปองเยอะๆก็สามารถนำเหรียญมาแลกได้ มาเดี๋ยวจะพามาดูเฮเรนเฮใจของเรานี้เลยค่ะ limited ส้มนะคะ ซึ่งก็ใช้ไปนะคะ 360 ปองพี่หญิงก็ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นั่นแหละ เออมันเป็น skin ใหม่เนาะเนี่ย ก็เอามาถามว่า6ครบรอบ 6 ปีอันไหนสวยกว่าในส่วนตัวนะคะ พี่หญิงก็ชอบแบบครบรอบ 6 ปีมากกว่าเนาะเพราะว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์เยอะกว่านะเนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยจ้ะและอีกอย่างที่พี่หญิงลืมบอกไปนะคะ อย่าลืมกดรับของรางวัลที่อยู่ตรงกลางนะเนี่ย จากนั้นนะคะของรางวัลมันถึงจะเข้าเมลเรานะเดี๋ยวพี่หญิงจะขึ้นภาพให้ดู เห็นนี่มาค่ะว่ารับของรางวัลนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะโพสต์ในกลุ่มบอกว่าของรางวัลหาย มันไม่ได้หายนะคะ เราต้องกดตรงนี้รับรางวัลก่อน จากนั้นของมันถึงจะเข้าเมลเราประมาณนั้นค่ะเดี๋ยวหญิงจะพามาดูเอฟเฟกต์เฮเลนเฮใจของเรานะคะ การโจมตีปกตินะคะ จะพาอาปล่อยอะไรสักอย่างออกไปนะคะ นี้ skill ที่1นะคะ จะเป็นการ healing เออ มันก็ heal อยู่แล้วนั่นแหละ เนี่ยเอฟเฟกต์มันจะคล้ายๆลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนดูดิ มันคล้ายๆกับผลส้มป้าหรือจะเป็นฟักทองวะ อันนี้หญิงก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะอ่ะ skill ที่2นะคะจะเป็นการปล่อยลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะทุกคน ผลส้มเหรอหญิงว่ามันคล้ายๆผลส้มนะ ในส่วน skill ที่3นะก็จะเป็นการตอนใช้ ulti อ่ะมันจะมีดอกเขาเรียกอะไรคล้ายๆกับใบบัวขึ้นมาอยู่ผุดอยู่สี่มุมนะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็3อันน่ะมันจะมีของอยู่ด้านบนของใบบัว แต่ว่ามีใบหนึ่งไม่มีน่ะใบเล็กๆเห็นปะใบนั้นนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ โอเคค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า